สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะค่ะวันนี้นะคะแค่แวะมาบอกอีกแล้วค่ะเคยเป็นกันไหมปอกแอปเปิลตั้งทิ้งไว้แป๊บเดียวเฮ้ยสีเปลี่ยนสีคล้ำค่ะวันนี้นะคะการมาแบ่งปันวิธีการปอกแอปเปิลผ่านไปเป็นแบบหลายๆชั่วโมงตั้งทิ้งไว้นะคะยังจะมีความขาวจั๊วะน่ากินกันอยู่ค่ะมาค่ะมาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันกับการเนาะก่อนอื่นนะคะบอกเลยค่ะวัตถุดิบหลักค่ะก็ต้องมีแอปเปิลนะคะเพื่อนๆได้แอปเปิลมาแบบนี้ปุ๊บล้างทำความสะอาดด้านนอกให้เรียบร้อยก่อนนะคะแช่เบกกิ้งโซดาแช่น้ำเกลืออะไรแช่ให้เรียบร้อยก่อนค่ะนี่หลังจากนั้นนะคะการก็จะเตรียมในส่วนของน้ำสะอาดค่ะการจะเน้นเป็นน้ำสะอาดที่เรากินได้นะคะนี่ค่ะประมาณ1 ลิตรครึ่งค่ะตามด้วยเกลือค่ะเป็นเกลือป่นนะคะสักประมาณครึ่งช้อนชาค่ะการจะละลายทำเป็นน้ำเกลือแบบเบาบางไว้นะคะคนให้เกลือละลายนะคะ ลองแตะชิมน้ำดูก่อนนะ มันก็จะเป็นน้ำเกลือแบบเบาบางอะ่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาจัดการปอกแอปเปิลกันนะคะก็ปอกปกติธรรมดานี่แหละค่ะแล้วก็วิธีการปอกแอปเปิลอ่ะไม่ให้มันขาดการก็ยังปอกไม่เป็นเนาะปอกปกติเลยค่ะใช้มีดปอกแตงนี่แหละค่ะ รับรองค่ะแอปเปิลขาวจั๊วเลยนะผ่านไปแบบเป็น10กว่าชั่วโมงแล้วอ่ะแอปเปิลมันก็ยังดูแบบสีสวยน่ากินอยู่ชวนกินมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะเนื่องด้วยแอปเปิลการมันลูกใหญ่การก็ต้องใช้เขียงช่วยนะคะ ผ่าเลยค่ะผ่าแอปเปิล แล้วก็หั่นแอปเปิลเป็นชิ้นๆนะคะหลังจากหั่นเสร็จปรับเรียบร้อยค่ะรีบใส่ลงไปในน้ำเลยนะคะน้ำเกลือค่ะที่ทำไว้นะคะทันทีเลยค่ะนี่นะคะหลังจากการปอกแล้วก็หั่นแอปเปิลนะคะการก็จะเอามาแช่น้ำเกลือแบบบางเบาของการนะคะแบบนี้ค่ะการจะแช่ทิ้งไว้สักประมาณ 3-4 นาทีค่ะประมาณนี้นะคะการถึงบอกว่าจำเป็นที่จะต้องเป็นน้ำกินได้น้ำกินของเราเนี่ยแหละค่ะรับรองค่ะทำวิธีนี้แอปเปิลนะผ่านไปหลายชั่วโมงเลยค่ะแอปเปิลก็ยังจะมีความสวยมีความขาวมีความน่ากินนะคะก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยจ้าแอปเปิลอ่ะมันเหมือนฟองน้ำมันจะลอยน้ำเราก็จะมาพลิกกลับอะค่ะให้มันโดนน้ำแบบทั่วๆแบบนี้นะคะนี่การก็แช่มาจนครบเวลาแล้วนะคะประมาณ4นาทีค่ะให้เพื่อนนะคะเตรียมกล่องค่ะหรือจะเป็นจานก็ได้เนาะค่ะหลังจากนั้นเราก็จะหยิบแอปเปิลขึ้นมาค่ะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะใช้วิธีการสะบัดน้ำออกค่ะเราจะไม่เอาไปล้างน้ำนะคะนี่แหละค่ะการถึงบอกว่าจำเป็นที่จะต้องใช้เป็นน้ำที่สะอาดแล้วก็น้ำที่เรากินได้ปกตินี่แหละค่ะนี่เพราะว่าเราไม่ได้ล้างน้ำออกเนาะแล้วก็อย่างที่เกลือที่ใส่ลงไปอะค่ะต้องเป็นแบบเจือจางนะคะสะบัดน้ำออกนะคะเราก็เอาแอปเปิลนะคะมาเรียง ใส่กล่องเนาะใส่กล่องใส่จาน พร้อมที่จะเสิร์ฟนี่นะคะก็จะได้แอปเปิลแบบนี้ค่ะ รับรองค่ะขาวจั๊วขาวจั๊วแน่นอนเลยจ้า ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยจ้า แค่แวะมาบอกนะคะ มีอะไรดีๆ เราก็มาแบ่งปันกันค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ หรือใครมีวิธีนะคะที่แตกต่างจากการค่ะ แล้วได้ผลดีมากๆอะค่ะ อย่าลืมแบ่งปันกันด้วยค่ะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ